ตูมตามยุทธนาและโพสต์เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงนายแบบและนักร้องมากความสามารถค่ะสำหรับตูมตามเดอะสตาร์สำหรับเจ้าตัวนั้นนะคะก็ก้าวเข้าสู่วงการจากการประกวดร้องเพลงในเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่เจ็ดค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็เข้าสังกัดในค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy สำหรับเจ้าตัวนั้นเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มาโด่งดังมากๆกับผลงานแสดงละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเป็นร้องเพลงละครละครเวทีละครซีรีส์ซิทคอมภาพยนตร์และโฆษณาต่างๆมากมายเลยอยู่ๆเนี่ยพระเอกเจ้าเสน่ห์อย่างตูมตามเองก็ลงภาพสาวหมวยหน้าใสคนหนึ่งค่ะที่สวยแซ่บในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่า Good night นะคะงานนี้แฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันแซวว่าเอ๊ะหรือนี้จะเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่หรือไม่มาแต่สาวรายนี้จะเป็นแฟนใหม่ของตูมตามหรือไม่รอเจ้าตัวออกมาเฉลยให้ได้ฟังกันค่ะ